สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกันใน Way of the Qilin กันดีกว่า จัดกันไปค่าย pg ไม่เสียเวลาอยู่แล้วบอกเลยว่า pg จัดได้จัดนะ วันนี้มาสามร้อยจัดไป bet สามสิบแล้วกัน ให้มันรู้ไปว่าจะอยู่ไม่อยู่ ได้มาเยอะก็ไม่เสียดายอะไปหลักร้อยอะนะ มาแล้วมาแล้ว เค โอ้โห เคแถวสองวืดไป ยังอยู่ เจมาสุดยอด เจกับคิว สิบแถวแรก สิบแถวแรก โอ้โห ยัง ยังเหนียว ยังเหนียว สิบมา ตอนนี้แหละ เรียบร้อย เรียบร้อย scatter มาแล้วสามจบกันไปแบบสวยสวยงาม แต่ scatter ไม่เข้า ไม่เข้าใช่ไหม จัดเป็นห้าสิบไป โอเคสวย ตัดขากันไป โอ้วืด อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห สามอีกแล้ว scatter ตองสามอีกแล้ว ทำไม ทำไม ทำไมต้องเป็นสามอัน ทำไมไม่เป็นสี่อัน สุดยอดเจ ได้แล้วครับ วาย เหลือเหลือ ยังอยู่เจแถวแรก โอ้โห ยังมาสวย เจแถวแรก อ้าว สิบก็ได้ สิบก็ได้ ไม่ว่า เจแถวแรก เจโอเค เรียบร้อย สุดยอดร้อยเรียบ เป็นไง เป็นไง บิ๊กบึ้ม บิ๊กบึ้ม บิ๊กบึ้มอีกแล้ว ขนาดไม่ได้เข้า scatter จัดไป bet ร้อย โหด โหด พี่หมาโหด เป็นไง แนวมันใช่อะ แนวมันได้ โอ้โหย โอ้โหย ไวมาขนาดนี้ โอ้โหย จบ จบไหมล่ะ จบไหมล่ะ super mega สิบเค เวลายังได้อยู่จัดดิ จัดดิ maximum bet กันไป ขึ้นขนาดนี้ไม่กระตุก bet เหรอ ขึ้นขนาดนี้รีบถอนเหรอ เออ เป็นไง เป็นไง แดงเถือก แดงเถือกสุดทาง สุดทาง ยังได้อีก ยังได้อีกสุดทาง เจมา โอเค เบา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 ผักกาด ผักกาดไม่มาเคกับผักกาดแล้วล่ะ โอ้โห ไม่ได้ไปต่อ แล้วที่เห็นนั้นก็คือ ครึ่งแสน บอกเลยว่าแจก แจกตลอดแจกตลอดแจกตลอดนะ เกมเมื่อกี้ไม่ได้แจกแต่เกมนี้แจกเมื่อกี้ขอทำทุน นะแต่ว่าเกมนี้แจกจ้ะเตรียมเตรียมเตรียมเพื่อนๆเตรียมยังยังเตรียมแคปกันให้ดีๆเตรียมแคปกันให้ดีๆเรียบร้อยแคปตรงนี้แหละจ้ะแล้วก็แอดมาในไลน์ส่วนตัวนะจ๊ะรับไปเลยคนละสองร้อยนะจ๊ะยี่สิบท่านเท่านั้น ตอนนี้เลขสองนำโชคนะ โอเคหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะไม่งอแงแล้วก็อย่าลืมคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดไม่ควรรับชมจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้บายบายจุ๊บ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 